ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค สัพพวรรคที่สาม อันธภูตสูตร สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวัน กลันทกะนิวาปสถาน ใกล้พระนครราชคฤห์ ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงเป็นสิ่งมืดมน ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็สิ่งทั้งปวงเป็นสิ่งมืดมน คืออะไร คือใจ มโนวิญญาณ มโนสัมผัส เป็นสิ่งมืดมน แม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะใจสัมผัสเป็นปัจจัย ก็เป็นสิ่งมืดมน มืดมนเพราะอะไร เรากล่าวว่า มืดมนเพราะ ชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาสะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายทั้งในใจ ทั้งในธรรมารมณ์ ทั้งในมโนวิญญาณ ทั้งในมโนสัมผัส ทั้งในสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้ว ย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่า หลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำ ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้จบลงแล้ว ภิกษุเหล่านั้นต่างชื่นชมยินดีภาษิตของพระผู้มีพระภาค ก็แหละเมื่อพระองค์ได้ตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้อยู่ ภิกษุเหล่านั้นต่างมีจิตหลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่น ดังนี้แล การสมัยในพระองค์ทรงประทับ เวฬุวันรับกลันทกะนิวาปสถาน ราชคฤห์นครใหญ่ในเนาการ ทรงประทานบทธรรมนำสงฆ์ไป ดูกระภิกษุทั้งหลายให้ สรรพสิ่งได้มืดมนค้นหาเห็น มโนให้ธรรมารมณ์สัมผัสเป็น วิญญาณเห็นสุขทุกข์ อทุกขมสุขธรรม ชาติชรามรณะโสกะให้ ปริเทวะได้ทุกโหมโทมนัสซ้ำ อุปายาสะส่งให้ใจไม่จำ โหมกระหน่ำซ้ำภพ ไม่จบเป็น อริยสาวกใดได้สดับ ย่อมเห็นกับนับดูสู่เบื่อเว้น ทั้งหน่ายให้ในธรรม มโนเป็น ธรรมารมณ์เว้นวิญญาณสัมผัสไป จิตหลุดพ้นไม่วนในกำหนัด จิตคลายรัดจัดวางทางหน่ายให้ จิตละวางมโนธรรมสัมผัสใจ จิตดับให้ปัจจัยต่อไม่ก่อมี ญาณอย่างรู้สู่ธรรมนำหลุดพ้น ญาณรู้ตนพ้นภัยในไฟนี้ ญาณรู้จบพรหมจรรย์การยินดี ญาณกิจมีที่ทำสำเร็จแล ชาติให้ต่อก่อกรรม นำเกิดให้ ชาติสิ้นไร้ในกรรม นำสิ้นแท้ ชาติให้ดับ รับกรรมนำต่อแพ ชาติสิ้นแม้ขันดับ รับสิ้นกรรม ภาสิทธรรมนำสู่หมู่ภิกษุ จิตบรรลุหลุดพ้นไม่วนซ้ำ ต่างยินดีภาสิทธิจิตพ้นธรรม ด้วยกิจนำวางละ อาสวะใจ